ล่าสุด Bybit ก็เตรียมตัวถอนตัวออกจากฝรั่งเศสเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการประกาศนะว่าจะ end service นะครับ stop offering product นะครับ เรื่องของการเทรด เรื่องของการฝากถอนนะครับ จะมีการ stop แล้วนะครับ เราก็จะเริ่มเอาวันที่ 2 ที่ผ่านมานะครับ ซึ่ง user ต้องเตรียมตัวออกไปนะฮะ แบบว่าจะ cash out จะอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดมาจากเรื่องของ MiCA นะครับ เรื่องของการเข้ามา regulate ของยุโรปนะครับ ที่ก็เริ่มตั้ง framework ออกมาอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็คิดว่า Bybit เนี่ยคงจะไม่ผ่านนะฮะ มันจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นชนักอยู่นะครับ เช่นเข้าไปตรวจ reserve แล้วมันมีปัญหาบางอย่าง ซึ่งแบบนี้ทางยุโรปรับไม่ได้นะครับ พอรับไม่ได้เนี่ย Bybit ก็จำเป็นจะต้อง say goodbye แล้วก็เดินออกไปนะฮะ ทุกๆอย่างเนี่ยจะเริ่มถูกเข้ามาในกรอบในร่องในรอยนะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันดีหรือเปล่านะ แต่ว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่โลกกำลังมุ่งไปในช่วงนี้นะ ระยะสั้นเลย